สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอ ที ดี มีคำตอบ ไอ ที e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจากข่าวประชาสัมพันธ์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ ในการประชุม คณะรัฐมนตรีนะคะ พิจารณาสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ซึ่งมีประกาศออกมานะคะ ล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ จะมีสิทธิประโยชน์อะไรที่เพิ่มขึ้นบ้างนะคะ ทั้ง ห้า ข้อหรือ ห้า สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ ซึ่งวันนี้ก็เลยสรุปเป็นข้อมูลให้กับผู้ประกันตนได้รับทราบล่วงหน้านะคะ สำหรับผู้ประกันตนที่ยังเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ และก็ยังไม่ได้ลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ หรือผู้ที่มีสิทธิ์สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ อยากทราบว่าสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นนั้นมีอะไรบ้าง เพื่อตัดสินใจว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ต่อไป หรือจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ดีนะคะ สำหรับข้อแรกนะคะ เราจะพูดถึงสิทธิประโยชน์กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะคะ ซึ่งจากเดิมนะคะ การจะใช้สิทธิ์ได้หรือไม่ได้นั้น เราจะต้องดูที่เงื่อนไขการจ่ายเงินสมทบด้วยนะคะ จะต้องจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า สาม ใน สี่ เดือนนะคะ สมมุติเรานอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเดือนนี้คือเดือนมิถุนายนนะคะ จะต้องนับย้อนไป สี่ เดือน คือเดือนพฤษภาคม เดือนเมษายน เดือนมีนาคม และเดือน กุมภาพันธ์นะคะ สี่ เดือนนี้จ่ายเงินสมทบมาแล้วอย่างน้อย สาม เดือน ถึงจะใช้สิทธิประโยชน์กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยได้นะคะ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ จากพระราชกฤษฎีกา ซึ่งอยู่ระหว่างรัฐมนตรีนะคะ เสนอเพื่อลงพระปรมาภิไธยนะคะ ซึ่งน่าจะได้เห็นพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวนี้เร็วๆนี้นะคะ มีเพิ่มเติมอะไรบ้างนะคะ เราก็ดูตรงเวลาที่เราไม่นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ แต่แพทย์มีให้เราหยุดพักรักษาตัว ปกติจะเบิกเงินวันละ สองร้อย บาทได้นั้น จะต้องหยุดตั้งแต่ สาม วันขึ้นไป พระราชกฤษฎีกาใหม่นะคะ ปรับเป็นแค่แพทย์สั่งให้หยุดแค่ หนึ่ง วันก็สามารถเบิกเงินทดแทนการขาดรายได้ กรณีพักรักษาตัวที่บ้านแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูในกรณีที่เราไปหาหมอนะคะ เราต้องลางานไปอยู่แล้วนะคะ หรือไม่ได้ทำงานในวันนั้นทำให้ขาดรายได้ เดิมเราเบิกได้ครั้งหนึ่งคือ ห้าสิบ บาท ปีหนึ่งไม่เกิน สาม ครั้งนะคะ ปรับใหม่เป็นครั้งละ สองร้อย บาท ซึ่งจากเดิมผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สาม ก็จะไม่ได้รับ ครั้งนี้ก็ได้รับทุกทางเลือกนะคะ กรณีที่ไม่นอนพักรักษาตัวแต่ไปหาหมอเฉยๆนะคะ ก็ ขอใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลนะคะว่าเราไปสถานพยาบาลเพื่อตรวจรักษาจริงๆนะคะก็จะได้เงินทดแทนการขาดรายได้ครั้งละสองร้อยบาทในหนึ่งปีนะคะสามารถเบิกได้สามครั้งอันนี้ปรับให้ทุกทางเลือกจากห้าสิบบาทเป็นสองร้อยบาทนะคะ ต่อมาข้อที่สองนะคะในกรณีที่มีโรคติดต่อไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือโรคระบาดต่างๆนะคะซึ่งจากเดิมก็ยังก้ำกึ่งว่าสามารถเบิกเงินทดแทนการขาดรายได้ได้ไหมถ้ากระทรวงสาธารณสุขหรือพนักงานควบคุมโรคติดต่อนะคะให้กักตัวที่บริเวณบ้านหรือสถานที่พักและไม่สามารถไปทำงานได้นะคะหรือไม่สามารถไปประกอบอาชีพต่างๆได้ก็สามารถรับเงินทดแทนการขาดรายได้ได้แล้วนะคะว่าจะหยุดไม่ว่าจะเป็นกักตัวเจ็ดวันสิบวันนะคะก็สามารถเบิกเงินทดแทนการขาดรายได้จากการเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบนะคะ ข้อที่สามนะคะสิทธิประโยชน์กรณีทุพพลภาพนะคะตามที่ทราบกันดีผู้ประกันตนมาตราสี่สิบทางเลือกที่หนึ่งและสองนะคะจะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ต่อเดือนตั้งแต่ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะคะตามเงื่อนไขการจ่ายเงินสมทบณปัจจุบันที่ออกประกาศใหม่นะคะที่เสนอไปแล้วก็ผ่านการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแล้วก็คือจะปรับเป็น หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทสำหรับผู้ประกันตนมาตราสี่สิบทางเลือกที่หนึ่งและสองนะคะส่วนผู้ประกันตนมาตราสี่สิบทางเลือกที่สามกรณีเป็นผู้ทุพพลภาพก็จะปรับจากห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สามพัน บาทต่อเดือนนะคะและผู้ประกันตนทางเลือกที่หนึ่งและสองปกติระยะเวลาการรับเงินทดแทนการขาดรายได้รับเพียงสิบห้าปีนะคะปรับใหม่นะคะก็จะสามารถรับได้ตลอดชีวิตหากในกรณีที่เป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบและระหว่างเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบจ่ายเงินสมทบครบตามเงื่อนไขก็จะสามารถรับเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพไปตลอดชีวิตทุกทางเลือกนะคะไม่รับแค่เพียงสิบห้าปีแล้วนะคะอันนี้เป็นข้อที่สามที่ปรับใหม่จากสิทธิประโยชน์กรณีทุพพลภาพนะคะข้อที่สี่ข้อนี้นะคะก็เกิดความยุ่งยากในการรับเงินบำเหน็จชราภาพมากนะคะสำหรับทายาทของผู้ประกันตนซึ่งจากเดิมนะคะผู้ประกันตนที่ยังอายุไม่ครบหกสิบปีบริบูรณ์นะคะก็ยังไม่ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพนะคะแต่ มาเสียชีวิตก่อนเมื่อเสียชีวิตจากเดิมนะคะเงินบำเหน็จจะต้องเฉลี่ยให้สามีภรรยาบิดามารดาและบุตรของผู้ประกันตนหรือผู้ที่ทำหนังสือระบุซึ่งบางครั้งนะคะ เอกสารต่างๆของ สามีภรรยาบิดามารดาก็ค่อนข้างจะหายากและแต่ละคนก็อยู่ห่างไกลนะคะทางประกันสังคมก็เลยปรับใหม่นะคะในกรณีที่ผู้ประกันตนเสียชีวิตก่อนจะรับเงินบำเหน็จชราภาพทายาทของผู้ประกันตนสามารถนะคะ ทำหนังสือระบุก็คือผู้ประกันตนทำหนังสือระบุไว้เลยนะคะว่าจะให้ใครมีสิทธิ์รับเงินบำเหน็จชราภาพเงินก้อนนั้นๆก็ทำหนังสือระบุ โดยถ้าทำหนังสือระบุแล้วก็ไม่ต้องเฉลี่ยให้บิดามารดาสามีภรรยาและบุตรโดยที่เราไม่ต้องไปหาเอกสารให้ยุ่งยากแต่ถ้าไม่ได้ทำหนังสือระบุก็ต้องเฉลี่ยให้สามีภรรยาบิดามารดาและบุตรเหมือนเดิมนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ปรับใหม่ทำให้ผู้ประกันตนนะคะสามารถรับเงินบำเหน็จชราภาพได้ง่ายขึ้นหากผู้ประกันตนเสียชีวิตก่อนที่จะรับเงินบำเหน็จชราภาพนะคะอันนี้คือข้อสี่ที่ปรับเพิ่มเติมขึ้นมานะคะส่วนข้อที่ห้าก็คือสิทธิประโยชน์กรณีสงเคราะห์บุตรซึ่งก็จะมีเฉพาะผู้ประกันตนมาตราสี่สิบทางเลือกที่สามนั้นปรับอะไรบ้างนะคะก็ปรับจาก รับเงินสงเคราะห์บุตรนะคะจากคนละสองร้อยบาทปรับเป็นคนละสามร้อยบาทต่อบุตร ไม่เกินสองคนนะคะและก็รับจากเดิมนะคะไม่เกินหกปีบริบูรณ์ก็ปรับเป็นเจ็ดปีบริบูรณ์นะคะอันนี้คือห้าสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นสำหรับผู้ประกันตนมาตราสี่สิบนะคะ แล้วสิทธิประโยชน์ต่างๆจะได้รับเมื่อไรมีการออกเอกสารมาหรือยังอยู่ในขั้นตอนไหนนะคะ จากสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นที่กล่าวมาข้างต้นนะคะผู้ประกันตนจะได้รับสิทธิประโยชน์นั้นเมื่อไหร่นะคะเราก็มาดูว่าอยู่ระหว่างขั้นตอนไหนในการดำเนินการนะคะซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะอยู่ระหว่าง สำนักงานเลขานุการคณะรัฐมนตรีนะคะได้เสนอร่างพระราชกฤษฎีกาที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบแล้วนะคะไปยังสำนักงานประกันสังคมคณะกรรมการกฤษฎีกาหรือตรวจพิจารณาร่างกฎหมายหรือเสนอให้นายกรัฐมนตรีนำขึ้นทูลเกล้าในหลวงทรงลงพระปรมาภิไธยและประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไปซึ่งทั้งหมดได้ผ่านขั้นตอนทั้งหมดแล้วเมื่อประกาศออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจนนะคะก็จะนำข้อมูลทั้งหมดนะคะมาอัปเดตให้กับผู้ประกันตนมาตราสี่สิบได้รับทราบถึงสิทธิประโยชน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คงจะอัปเดตข้อมูลของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ